สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเพลย์ออฟในเกมแรกกันดีกว่าประจำเช้าวันพฤหัสที่ 24 กันยายน 2020 นะฮะ วันนี้มีด้วยกัน 3 คู่เริ่มกันที่เกนครับแพ้คาบ้านให้กับดินาโมเคียฟไป 1-2 โมก็เสมอกับเฟเรนเวลอส 3-3 แล้วก็อีกคู่หนึ่งโอลิมเปียกอสเปิดบ้านเอาชนะอโมเนียนิโคเซียไป 2-0 ซึ่งโปรแกรมเตะเพลย์ออฟนัดที่ 2 ก็จะไปเตะกันในสัปดาห์หน้านี้นี่เองนะฮะเริ่มจากคืนวันอังคารต่อเช้าวันพุธที่ 30 กันยายนตอนตี 2 พร้อมกันทั้ง 3 คู่เลย ก็ดินาโมเคียฟกลับไปเล่นในบ้านเจอกับเกนครับ สกอร์รวมก็เคียฟนำ 2-1 เฟเรนเวลอสเจอกับโมสกอร์รวม 3-3 แล้วก็อโมเนียเจอกับทางโอลิมเปียกอสครับสกอร์รวมอโมเนียตาม 0-2 แล้วก็อีก 3 คู่เตะคืนวันพุธต่อเช้าวันพฤหัสที่ 1 ตุลาคมนั่นเองก็จะมี PAOK เล่นในบ้านเจอกับกลาสโนดาครับสกอร์รวมเนี่ย PAOK ตามหลังกลาสโนดาอยู่ 1-2 ซาลซ์บวกเจอกับทางมัคคาบี้เทลอาวีฟครับสกอร์รวมซาลซ์บวกนำอยู่ 2-1 แล้วก็อีกคู่เป็น FC มิดเทแลนด์ก็เจอกับทางสลาเวียปาครับสกอร์รวมยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะฮะก็เรียกได้ว่าอาทิตย์หน้าก็จะรู้แล้วล่ะว่าอีก 6 ทีมในรอบเพลย์ออฟจะเป็นใครและ ที่จะได้เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีนี้นะซึ่งรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะจับฉลากในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นี่เลยนะฮะก็อาทิตย์หน้าครับเราจะได้รู้กันแล้วว่าฤดูกาล 2020-2021 จะออกมาเป็นหน้าตายังไงสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก